สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแม่หมูสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กะเดี๋ยวแม่หมูสิ พามาเบิ่งสูตรคำนวณของป๋าแขกค่ะ เอฟ ซี หลายๆคนถามมาเนาะค่ะเนาะป๋าแขกจัดให้จัดให้แม่หมูตั้งแต่มื้อคืนนี้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าแม่หมูกะยังบ่ทันได้มีเวลาลงเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนอื่นก่อนสิไปพบพ้อกันกับสูตรสามสิบสองของป๋าแขกแม่หมูขออนุญาตอ่า คุณประภัสสรนะคะที่โอนเงินเข้ามาในบัญชีของแม่หมูนะคะระบุให้แม่หมูด้วยนะคะว่าต้องการโอนให้ใครนะคะต้องการโอนให้ใครนะคะมีคุณประภัสสรโอนเข้าบัญชีแม่หมูสามร้อยยี่สิบบาทคุณฉัตรวิทย์โอนมาห้าร้อยบาทคุณกิริยานะคะโอนมาสองร้อยบาทนะคะระบุให้แม่หมูด้วยนะคะว่าต้องการโอนให้ใครนะคะแม่หมูจะได้ส่งมอบให้ถูกนะคะค่ะไปค่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วเราไปดู สูตรสามสิบสองของป๋าแขกกันค่ะ
บัดนี้บ่บ่ต้องเกี่ยวหยังมันออกหยังเนี่ยหกขาปลาถือว่าสูนแล้วก็
บอออกออกยา
ตรวจลอตเตอรี่ให้แน่
งวดที่แล้วออกศูนย์เจ็ด
เดี๋ยว ลอตเตอรี่แน่
ลอตเตอรี่จักสอบ
นี่ ไม่ได้โตวะแล้วมาที่สองเอาตรวจให้ปลาแน่
ให้โปร่งใสเลยตรวจให้เจ้าให้โปร่งใสเลยเวลาเอ็มมาถือกล้อง
เดี๋ยว มาตรวจลอตเตอรี่ให้ป๋า
เออลอตเตอรี่มา
กูก็เฮ็ดเป็น
แขกพี่น้องสามแปด
เอาซื้อ
เอ็มมาถือ
จักอัน
ไปหาอาจารย์สามแปดมันคิดว่าสันกูกูนางเอ้ย
กล้องให้เพิ่นเลย
เออ
นี่ตะกี้กูไม่ยินเห็นป่ะนี่
มีสกี้หยัง
นี่นี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
นี่ บ่อยากบ่
โอแม่ถือกล้องลูกถือกล้อง
จัก จักแสนใบนี่ป๋า
ถือกล้องถือกล้อง
ประมาณสามสิบสี่ใบละตัวไทยแน่ มันออกยังลางออกยังพี่
ฮะ เอามันออกศูนย์สาม
ลางออก สามเก้า บนออก
โอ้ยศูนย์สามแปดลูกพี่ข่อย
หกศูนย์สาม
ป้าดเนาะผู้เดียวมาซื้อ
มันออกเลขคำนวณเจ้าสูตรสามสอง
ตัวสามสองแล้วเขาเจ้าตัวเจ้าเหลือได้แล้วบ่คืนกับเป๊ะบ่เป๊ะกับถอยหลังผม
เป็นยังพวกผมก็หูหูว่าเหรอ
อืม อืม
สูตรป๋าแขกศูนย์ศูนย์เจ็ด
อัน
บวกสามสองออกสามเก้า
แล้วแล้วก็แมนเราเราก็ลบพร้อมเด้อบัวแล้วก็ลบเข้าใจไปเอาสามสองตั้งนั่นละ
กะยาขอมันเป๊ะสามสองตั้งกับเป๊ะแล้ว
ผมซื้อเก้าสามสองรถผมเด้ หมายถึงโตดโตดผมโตด
ได้เงิน สุดยอดเลย
บัวเก้าสามสองรถมอเตอร์ไซค์ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสิเด้อคือความบริสุทธิ์ใจเด้อนะ
อืมบ่เฮ็ดเลยเอาเอากระดาษบ่
สิบ่หยิบหลายขอขอจักใบ บ่แม่นขอขอนับหนึ่งสอง
ประมาณ
สามสี่
อ๋อ ถึงยกกัน
ยกหยังนี่
ห้าหก
วิสกี้
วิสกี้คือใส่ขวดนี่
เจ็ด แปด
ประมาณสามสิบเบอร์หาเลย
เก้าสิบ
ปิดจูไหม
สิบเด้อสิบเอ็ด
เอาเอาไป
สิบสอง
เออผมซื้อหลาย
สิบสามสิบสี่สิบห้า
มาถือขึ้นออกไปก็ ตรวจให้แน่ตรวจเห็นบ่นี่
เดี๋ยวจะให้สิบหกสิบเจ็ด
อืม เอ้ยผมไม่ได้ว่าโกงจะออกไปผมนับไปหมดละ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นางก้อนถู
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามพวกกูมานับหรอกมันหลาย
ขาดนับเดี๋ยวจะตรวจให้เดี๋ยวจะตรวจให้
ประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบ
ประมาณประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตรวจให้ลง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 เลขแล้วเดี๋ยวจะตรวจให้
ศูนย์สามกับ
ศูนย์สาม
กับสามเก้า
สามเก้าบ่
ก็เท่านี้ตัวเนี่ยยังสั้นเลยล่ะ
โอ้ยลูกน้องก็ลืม
กูจะบ้าตายเอา
ลูกน้องลืม
หนึ่งเจ็ด สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบวกไว้เลยให้ลูกน้อง
ห้า เอาเร็วตัวหนึ่ง
อ่างตะปองเนาะ
เจ็ด อันนี้ เจ็ด เอาบวกลบแม่เข้าใจป่ะนี่
เข้าใจ
บวกลบแม่นี่แม่ถือว่าลูกพี่นี่ถือว่านี่
ถือกหยังโดนนี่บวกหยังลบหยัง
โอ้ยสูตรสามสองหางขี่มันจะมาถามอย่างเนาะ มึงตัวเดี๋ยวพอดีหามันนี่
เอา ดูดก็จังดูดนั่นเถอะ
ศูนย์สามสามเก้าแล้วก็บวกแล้วก็บวกแล้วก็ลบแม่
ได้เท่าใดบัด
เอากระถิ่นบ้างเอาทำไม
เอาลูกพี่คือบวกเร็วแท้
เอาเร็วตัวของอยู่แล้ว
เอาเฝ้าไปตายอีหยังลูกน้องบ่ทันได้
เดี๋ยว ลูกพี่สูตรนี่ตั้ง ยี่สิบปีขึ้นหลัง
อธิบาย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 
อืม
มันเข่ามันเข่าอยู่นี่
มันออกศูนย์สามสามเก้าแม่นบ่
มันดังแล้วอยู่นี่ลูกพี่ดังแล้ว
มึ เรื่องจริงดิ
อ
แมนสูตรืสามสองศูนย์เจ็ด
ม
อืมท่านต้นละ
บวกสามสองได้สามสิบเก้า
เมื่อเมื่อกี้ศูนย์เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็นี่สามสองตั้งเอาตั้งไหมสามสองตั้งไหมแล้วก็แล้วก็บวกแล้วก็ลบไหมเข้าใจไปอธิบายไป
เอาตั้ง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  แล้วก็บวกแล้วก็ลบ อัน
บัด อ่าเงยฟังก่อน
ฟังค่ะฟัง
ศูนย์สามกับสามก่อนบ่ออกงวดนี่
ครับผม
บัดนี้ก็สามสองนี่หลักนี่คือสามสองบัดนี้บวกแล้วก็ลบเข้าใจไป
ป้าดงวดหน้ามีแต่เจ็ดบ่ลูกพี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งตรงกัน
นั่นแล้ว แล้วลังเทียกับเขาลังเทียกับบ่เขาเด้อแล้วลังเทียกับตีลังกาเป็นสิบหก
เอา
ลังเทียเป็นเห็นเด้อพี่เด้อมันสิลดแต้มเพิ่มแต้มเข้าใจไปลังเทียกับเป๊ะว่าหันเขาเห็นบ่เก้าสองเก้าสามถึงไปว่าหันมันตีลังกากลับ
โคตรแม่นเลยลูกพี่
อ้าวสูตรผมเนาะ
มามันเข่าของพ่อหมูเมื่อกี้สามเก้าเก้าสองสองสามแปดสามก็ลูกพี่นี่เน็ตอย่างเดียวว่าสูตรสามสองศูนย์เจ็ดบวกสามสองได้สามเก้า
อืม ครับ ครับ ครับ
โคตรเจ๋ง
เห็นป่ะนี่
นี่บ่บวกแล้วบ่นี่ลบแล้วบ่นี่เรียบร้อยแล้ว
ไหม ครับ เรียบร้อยแล้วนี่ศูนย์สามกับสามเก้าเห็นป่ะนี่นี่นี่ศูนย์สามโอ้ยหามเอ้ยอธิบายอย่างได้คือ
เอาว่ามา
เอามาอธิบายลูกพี่
บ่เนาะเจ้าอธิบายโลด
นี่สูตรมันสามสองเอาหลักนี่แม่เข้าใจไป
เข้าใจจ้า
อันนี้อันนี้มันออกเมื่อกี้เห็นบ่
ออกศูนย์สาม
เออสามเก้าแม่นบ่
นี่ลานั่งลูก
สามเก้าจ้า
บัดนี้ก็
กีไปอาบน้ำ
กระบวกลบทำไมนี่นี่เก้ากับสองได้หนึ่งแม่นบ่เข้าใจไป
เก้ากับสองได้สิบเอ็ด
แล้วสิบเอ็ดแล้วก็ทดหนึ่ง
ทดหนึ่งได้เจ็ดหนึ่ง
หกหกอืมบวกมาอันนี้ได้หารบ่ โอ้ยโอ้กอธิบายอยากได้หารกันนั่นละบัดนี้ลบบัดนี้ลบทำไมลบทำไม
อันนี้ได้สาม ลบหยังลบลบเอาสามสองมาลบ
นี่ เออนั่นว่าโอ้ยนี่สามเก้าเนี่ยมันไปได้เจ็ดบ่
เจ็ดบ่
เอาเก้า
เจ็ด
พูด
สามเก้าลบสอง
ลบสองสองลบเก้าเจ็ดบ่
เก้าลบสองเหลือเจ็ด
พูดนี่เขาใจยากนะลูกพี่อธิบาย
บัดนี้ศูนย์บ่
ศูนย์
เออบัดนี้ก็ลบทำไมได้หนึ่งบ่
เหลือหนึ่งครับผม
สามกับเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดบ่ บวกกับลบแม่งกูกูกู
เอ้า เดี๋ยวลูกพี่ลูกลูกพี่เป็นบ้าบ่
เอาเอาไป เอาเอาถือตัวเนาะ
มันบ่ถึก
ถือ
สามลบศูนย์เหลือสาม
ไม่หามเอ้ยก็ถือแล้วเนาะ
เหลือเจ็ดเองได้ลูกพี
นี่เมีย่บวกลบเมีย
เอาศูนย์ลบสามมัน
เอาเป็นสิบเมีย
ศูนย์ลบสามก็เป็นสิบเลย
โอ้ ยก็เจ็ด
จะไป
สิบลบสามเป็นสาม
โอ้ยกูจะเหยียบคุณเหรอ
เอา
ถือไป
เจ้าสิเป็นสิบมาแต่ไส
อ้าวก็ถือว่าหลวงพี่
แล้วถ้าออกศูนย์หาได้แสนหนึ่งอันนี้ออกออก
มัน มันบ่ได้เป็น
สูตรเป็น
สามเก้าเก้าสาม
สิบ
เจ็ด
ห้าร้อยคูณห้าร้อยเขา
สามมาเป็นศูนย์ค่ะแม่
เขาเอาไม่สองร้อยคูณสองร้อยซื้อ
ศูนย์หยังบ่ถูกศูนย์ศูนย์หยังศูนย์
บ่ถือบ่ถือปุ่น โอ๊ยกูรำคาญเด้
ศูนย์จังไหนศูนย์ลบสามก็เหลือสาม
ศูนย์แล้วกันเลยอันนี้ลบไปแล้วแม่อันนี้บวกแล้วแม่
อันนี้ลบแล้วอันนี้สามลบสองเหลือหนึ่งแต่ว่าศูนย์ลบสามมันเหลือสามดิลูกพี่มันบ่ได้เหลือเจ็ดดิ
อืม โอ้ยหามึงเอ้ยเขาเอาตัวทวดไปอยู่อันนึงเข้าใจไปหาโอ๊ยโอ๊ยกูรำคาญเด้
เจ้าสิเอาหยังมาทด เอา
ยืมมาทำไม
ไปยืมมาแต่ไสมันบ่มีให้ยืม
กูจับคณิตศาสตร์มึงจับไปคณิตศาสตร์
มันบ่มีให้ยืมเจ้าไปยืมมาแต่ไส
ยืม
ยืมมาจากข้างนอกคุณ
ยืมยืมยืมร่อง
เออยืมล่องแม่
ยืมร่องร้อยหนึ่ง
เอ้า ยืมมาแต่ไส
สามลบสิบแล้วใส่ได้ได้เจ็ดบ่
เจ้าไปเอาสิบมาแต่ไสศูนย์ลบสามมันเหลือสาม
โอ้ยหามเอ้ยโอ้ยอธิบายให้ลูกพี่ไม่รำคาญชิบหายเลย
เอ้า
บวกลบแม่
ศูนย์ลบสาม ศูนย์ลบสามมันเหลือสามดิลูกพี่
โอ้ ยหาเขาบวกเขาลบแล้วนะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้จั่งซี้เนาะศูนย์โอ้
เออ
นี่ที่ก็ได้
เอาตัวลอตเตอรี่กูปิวหาเลยเหมือนเลย
ศูนย์เจ็ด
อืมเก้าเจ็ด
บวกสามสองและลบ
อืม
เท่ากับสามเก้าเข้าเป๊ะ
กับเมื่อกี้เก้าเจ็ดกัน
เข้า เข้าใจอยู่ลูกพี่เข้าใจอยู่แต่ว่า
เจ็ดเป็นเข้าใจไป
บด
โอ้
ฟัง
เฮ็ดห้าร้อยคูณห้าร้อยเขาให้เครื่องเดียวสองร้อย
อันนี้ลบเป็นบ่ เข้าใจไปนี่อันนี้บวกกันบ่บวกเป็นสามหารบ่นี่บวกกันได้สามสองสองแล้วบัดนี้บัดนี้ลบเหลือหนึ่ง
เลขตัวมันออกมาแสดงแล้วเลขเก้าสองเป็น
ยืมมาหนึ่ง
ปัญหามันเกิดเลย
เอาลูกพี่
นี่อย่าง
ตัวนี้หมู
ลูกจะถือว่า
มันสิถือได้จังนี้ยังว่าสามลบสองมันเหลือหนึ่ง
โอ้ยจะมาเถียงตัวถ้ามาถามเจ้าต้องต้องรับสูตรบ่นก็ได้
เอามันมันมันเป็นสูตรบ่มันเป็นสูตร
สูตรผม
อ๋อสูตรเจ้าบ่
เข้าใจไปนี่อันนี้บวกกันเด้อสามสองบวกกันเด้อได้หารวะ
ตาม
เข้าใจ
ได้สามมันบ่
จริง
อยู่ได้สาม
มันนี่ลบลบอันนี้เน้เนื่องกันวะยืมมานี่สามลบเจ็ดโอ้ยอย่ามาอยากเถียง
ยืมมาแต่ไส มันสุดเหรอ
เลข
มาเถียงกันมาตรวจซะก่อนนี่
เลขเฮ็ดออกมาเนี่ยเลขเฮ็ดเต็ม
ทีนี้แล้ว ผู้นี้ว่าเข้าใจเนาะ
กูหัวยืมมาแต่ไสมันสุดเหรอ
บ่เมโอ้ยเขา
มันเป็น
ศูนย์
มีสูตรของเขาอยู่
สูตรเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าฟังมันเป็นสูตรของเพิ่น
ยืมมาเข้าใจไป
เออ สูตรท่านรอง
ยืมยืมมาแต่น้ำไผมันสุดเหรอ
สูตรสามสองบวกลบเข้าใจป่ะบวกลบอันนี้สิบเอ็ดบ่
สูตรท่านรอง
สิบเอ็ดนี่ยืมหนึ่งเขาจะบ่สูตรผมนี่แหละ
บ่
ฟังอันนี้เก้ากับสองสิบเอ็ดบ่
ฟัง
ฟังไว้หกเป็นหกเป็นเจ็ดนั่นบ่ลบมาเป็นเจ็ดบ่เป็นศูนย์แล้วบัดนี้ลบมาทำไม
เออลบ
มันเป็นเจ็ดได้ยังไง
สามลบสิบสามลบสิบสองด้วย
ลบบวกเด้ลบบวกลบบวก
สามลบสิบสองด้วย
สามลบสามเหลือศูนย์
สามลบสิบสองหามก็เขายืมไปแล้วโอ้ยอยากขาใส่ได้เอาถือว่าบัดนี้
คือยืมไปแล้วนี่เหลือแต่ค้ำประกันแม่นบ่
ครับเพื่อประกันแหม่
บ่ต้องผ่อนเสียงลง
พี่หมูพอลง พี่หมู
อ้วนตึม
ตามจริงที่ได้เป็นแสนแต่ว่าเขาจ่ายครึ่งเดียว
สูตรสามสิบสอง
สูตรสามสองเขา
เอ้ย
เอาบ่เศร้าเอาน้ำเหล้าบ่บ่แม่นดิลูกพี่ มันสามลบศูนย์มันเหลือ
โอ้
เรากำลังดังนะ
ศูนย์
ยยืมมากแจ็คว่ายืมมาเป็นเจ็ดบ่
จะไปยืมน้ำ
ยืมมาหนึ่งยืมตดยืมตั้นหนึ่งยืมทั้งนอกมาสิบนั่นแหม่เข้าใจไป
เล่าดังคักว่าสูตรสูตรสามสองเราเขาบวกลบคูณหารออกมา
สูตรสามสองยืมมาแหม่เข้าใจไป
มันเหลือสามเก้า เข้าสามเก้าแล้วเต็มเลย
หยิบเนี่ยมาคนหนึ่ง
ยืมมาแต่ไส
ยืม ยืมมาจากทางนอกยืมศาสตร์ก็ได้เป็นสิบเข้าใจไป
ยืมจากทางนอกมา
บวกลบไปหาว่ากูจะมาตรวจให้มันแล้วหนีแล้ว พี่เก็บกูหนีแล้วขนาดแล้วเมื่อชีวิตจะเกิน
อ่ะตรวจลอตเตอรี่
การโตไป
โอ้ ยเมียเด้อพี่น้องเอา
พุ่น อีหยังอีก
เดี๋ยวสิตรวจอันนั้นมันตรวจแล้วมันบ่ถือกวางอยู่หั่น
ว่าต้อง ว่าถึงท่านจะไปตรวจอีกอยู่ไปพุ่
เออตรวจก็จัง
นี่
นที่เหลือ
ไปตรวจ
เบิ่งเลขวัดเฮีย
ตรวจมา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ได้เห็นบ่เลขพอเห็นออกมาที่แรกได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเห็น
ที่หลังบอกที่บายถามยังมาถาม
โอเคโอเคเดี๋ยวตรวจเดี๋ยวตรวจเดี๋ยวตรวจ โอ้ย
อืม
ตรวจตรวจเดี๋ยวนี้ไปหามื้อเช้ามันสิเบิดบ่นี่
มันถือจักใบนะ
ที่บาทเจ้าดูถูกครับ
ก็อุบาทอุบาย
เออ
แต่บ้านไหนภาษาก็ยังว่ายืมมาจากศาสตร์จากฟ้าก็ได้ยืมมาหนึ่งเป็นสิบ
ถ้าเจ้าดูถูกเมียคอยปานนี้เจ้าเอาไปรถสิบบาทเอา
คุณนายแดงสิบลบสามเหลือเท่าไหร่สิบกับสามเหลือเจ็ดวะ
มันบ่แม่นสิบกับสามมันเป็นศูนย์ลบสามแล้วลูกพี่
นั่นหลักก็ยืมมาจากตัวโทษโอ้ยยืมมาหนึ่งหนึ่งอ่ะฮะ
มันเป็นศูนย์ลบสามแม่ลูกพี่จะเป็นบ้าซะบ่
กันลบทำไม
ลบแล้วแต่ว่ามันเป็นศูนย์ลบสามมันเหลือสาม
เออแล้วสามกับสามสามเลยไหม
กะยากะยามันเป็นสูตรของปลาแขก
โอ้สูตรไผสูตรมัน
เออสูตรไผสูตรมัน
สูตรสามสองสูตรสามสอง
มันก็มีสิบห้าสิบห้าหกศูนย์ศูนย์ก็มีสิบหกศูนย์ศูนย์
อืมก่อนมาพี่ที่จะบ้าตายพูดถึงแม่จักใบตรวจให้มันแล้วเท่านี้ก็ได้
โอ้ตรวจลอตเตอรี่ก่อนนะ